อย่าที่
รถไฟทีหลัง
รถไฟ
แถลงนะครับ อย่างเมืองพัทยาเนี่ยอย่างฟังแล้วมันมีความเห็นชอบยังไงบ้างครับผม
คือจริงๆแล้วถือว่าเป็นข่าวดีนะเป็นข่าวดีสำหรับของไม่ใช่แต่เมืองพัทยาอย่างเดียวเป็นข่าวดีในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว นะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยได้มีการนำเสนอไปตั้งแต่ตอนต้นเดือนตั้งแต่ประมาณเดือนที่แล้วแล้วนะฮะที่ทางท่านรัฐมนตรีมาแล้วก็ได้มีการมาพูดคุยกันในที่ประชุมแล้วก็ไปสู่คณะกรรมการควบคุมโรคนะครับ ว่าในส่วนของเรื่องการที่จะใช้ SOP เดียวหรือว่าข้อกำหนดเดียวแบบภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ มาใช้สำหรับเมืองท่องเที่ยว นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับส่วนในเรื่องของมาตรการต่างๆเนี่ยในแต่ละเมืองอาจจะมีแตกต่างกันได้บ้างนะครับตาม สถานที่หรือว่าตาม ภูมิศาสตร์ต่างๆของในแต่ละเมืองนะครับถือว่าเป็นข่าวดีนะครับเพราะว่าอย่างวันที่1พฤศจิกาที่เราเตรียมตัวในการที่จะเปิดเมืองอยู่แล้วเนี่ย นะครับถ้านักท่องเที่ยวจากกลุ่มประเทศเสี่ยงต่ำนะครับซึ่งจะได้มีการประกาศเป็นที่ชัดเจนที่ท่านนายกบอกแล้วว่าประมาณ10ประเทศในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ เข้ามาแล้วทำ RT-PCR แล้วก็รอดูผลแค่วันเดียววันรุ่งขึ้นก็สามารถเดินทางได้เป็นอิสระอันนี้ถือว่าก็จะ ช่วยให้ในส่วนของเรื่อง ภาคธุรกิจภาคเศรษฐกิจหรือแม้แต่การค้าการขายของชาวบ้านเนี่ย นะครับได้รับผลจากตรงนี้ไปด้วยนะครับเพราะว่าอย่างนักท่องเที่ยวมาเนี่ย ในส่วนของเบื้องต้นเนี่ยอาจจะได้จากโรงแรมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆแต่อย่าลืมนะครับว่าผู้ที่ทำงานอยู่ใน โรงแรมนะครับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยก็ต้อง เขาเรียกว่าตามภาษาชาวบ้านก็คือต้องกินต้องใช้เหมือนกันนะครับเราจะเห็นได้จากพัทยาเลยช่วงที่มีนักท่องเที่ยว เต็มเมืองในภาวะปกติเนี่ยทุกซอกทุกซอยในเมืองพัทยาเนี่ยจะมีชีวิตชีวามากนะครับเพราะว่านอกจากนักท่องเที่ยวแล้วเนี่ยผู้ที่ทำงานใน อุตสาหกรรมท่องเที่ยวในทุกๆสาขาเนี่ยนะครับก็จะอาศัยอยู่ในพื้นที่เมืองพัทยานะครับแล้วก็จะ ใช้บริการนะครับในธุรกิจในทุกๆระดับนะครับอย่างที่เราเรียกว่าเป็นสตรีทฟู้ดบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับตรงนี้จะทำให้ ภาคธุรกิจหรือว่าเงินหมุนเวียน นะครับในทุกๆพื้นที่ไม่ใช่แต่เมืองพัทยาเนี่ยดีขึ้น นะครับก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยตามที่เราพูดกันอยู่ก็คือทำมาหากินได้ นะครับมีรายได้แล้วก็จะทำให้ภาพรวมของเศรษฐกิจเราเนี่ยดีขึ้นด้วย
ครับอย่างมาตรการแล้วก็ความปลอดภัยแล้วก็ตอนนี้การฉีดวัคซีนของเราเป็นยังไงบ้างครับ
คือพัทยาเนี่ยตอนนี้เราฉีดเกินกว่า 70% ไปแล้ว นะครับเกาะล้านเนี่ยอาจจะพูดได้เลยว่าฉีด 100% แล้วนะครับทั้ง คนไทยต่างชาติต่างด้าวนะครับเมื่อวานเองเนี่ยของที่พัทยาเนี่ยเราก็ฉีดวัคซีนให้กับ ต่างด้าวเนี่ยประมาณเมื่อวานนี้ประมาณ 1,500 คนนะรอบแรกเนี่ยนะครับซึ่งก็ลงทะเบียนโดยนายจ้างนะครับเป็นผู้ที่ลงทะเบียนแล้วก็พาตัวมาฉีดนะครับเพื่อที่เราจะได้ รู้ในส่วนของเรื่องสถานที่ทำงานที่อยู่ที่ชัดเจน นะครับนี่ก็คือเป็นหนึ่งในมาตรการที่เราจะต้องสร้างภูมิคุ้มกันหมู่นะครับไม่ใช่แต่เพียงคนไทย หรือว่าชาวพัทยาที่อยู่ในพื้นที่หรือว่าคนไทยที่มาอยู่ในพื้นที่ถึงแม้ว่าจะไม่มีทะเบียนบ้านอยู่ในพัทยาเท่านั้นนะครับเราก็ให้บริการวัคซีนกับทุกๆคน นะครับและตอนนี้ก็ถึงคนไทย นะครับถึงคนไทยเรียบร้อยแล้วก็มาชาวต่างชาติแล้วก็อาทิตย์หน้าเราก็จะให้บริการวัคซีนกับ ลูกๆของเราอีกก็คือนักเรียนในเมืองพัทยาอีก 4,000 กว่าคนนะครับเพื่อที่จะพร้อมในการที่จะเปิดเรียนที่โรงเรียนได้นะครับและเราก็จะสร้างความภูมิคุ้มกันหมู่แล้วก็จะเดินหน้าไปด้วยกันนะครับเศรษฐกิจต้องเดินหน้าแล้วก็คนไทยนะครับและทุกๆคนต้องปลอดภัย นะครับภายใต้ มาตรการต่างๆที่เราเอง ก็ต้องว่ากาดไม่ตกนะครับเพราะเราเองก็จะต้องกาดไม่ตกเพื่อที่จะป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันทุกๆคนด้วย
ท่านนายกคะด้วยที่ภาครัฐจะมีการเปิดเมืองรับนักท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะในส่วนของอีเวนต์ของเราเราจะสามารถยืนยันได้ไหมคะว่า1 พฤศจิกาเนี่ยค่ะเราจะมีการจัดอีเวนต์เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวไปควบคู่กันไปอย่างเงี้ย
ในเรื่องกิจกรรมที่เราจะจัดให้มีขึ้นในเมืองพัทยาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนไปจนถึงสิ้นปีนี่นะครับ ก็ยังยืนยันว่าเราได้เตรียม งบประมาณนะครับแล้วก็ในเรื่องของการจัด กิจกรรมต่างๆเหล่านี้ไว้เรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมได้เคยเรียนอยู่แล้วในการแถลงงบประมาณนะครับ จะเริ่มตั้งแต่สัปดาห์ที่1และสัปดาห์ที่2ก็จะเป็นพัทยา Music Festival นะครับแล้วพอมาสัปดาห์ที่3เนี่ยก็จะเป็นงานลอยกระทง สัปดาห์ที่4ของเดือนพฤศจิกายนก็จะเป็นงานพลุพัทยา นะครับแล้วเราก็จะกลับมาพัทยา Music Festival อีก2สัปดาห์ตอนต้นเดือน ธันวาคมหลังจากนั้นก็งานเดินกินถิ่นนาเกลือและเราก็ จะเข้าไปสู่เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็คือพัทยาเขาดาวนะครับทุกอย่างเราเตรียมกิจกรรมเตรียมงบประมาณนะครับภายใต้มาตรการที่ทางศบคจะเป็นผู้กำหนดมาอยู่แล้วนะครับว่าในการจัดกิจกรรมเนี่ย จะต้องมีการเตรียมการเพื่อที่จะป้องกันการแพร่ระบาดหรือว่าเพื่อที่จะทำให้การจัดงานนั้นอยู่ในการควบคุมเหมือนกับที่เราได้จัดมาในทุกๆครั้งในช่วงโควิดก่อนที่จะมีระลอก 4นี่ครับ
เห็นเขาไฟเขียวหรือยังครับท่านนายก
ณวันนี้เนี่ยเขามีมาตรการต่างๆมาอยู่แล้วนะครับเราก็จะเสนอเข้าไปว่าในเรื่องของมาตรการในการที่เราจะจัดกิจกรรม นะครับที่เมืองพัทยาเพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นทางเศรษฐกิจเนี่ยเราจะมีมาตรการอะไรบ้างนะครับตั้งแต่ในเรื่องของ ผู้ร่วมนะครับ ในเรื่องของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นดนตรีก็จะเป็นพวกกิจกรรมศิลปินต่างๆเนี่ยเรามีมาตรการอะไรเพื่อที่จะทำให้ทุกคนมาร่วมงานอย่างมีความสุขแล้วก็ปลอดภัยด้วย
ครับ